สบายดีป้าลุง สบายดีทุกคน
บริษัทให้เรามาหนึ่ง
สมองจุบอนนำมาเนี่ยก็กมาสมซองน้องดำลง
ดำมัน มาถ่ายคลิป
มาทำแม่ไม่เท่า
เอาเส้นแซ่บเส้นแซ่บ
สบายดีมาเด้อพี่น้องที่เขาเพื่อสกุลสุขคนสุบงสุบอน
มุมนี้ก็บดแจ้งว่ามุมใหม่
ที่เขากับ แกงขี้เหล็กหัวจิหล่อแกงป่า
ป่าสามเมนูเลย
เลยสามเมนูเลย
มากิน
มากินน้ำกันนี่มา
เอาเส้นแซ่บเส้นแซ่บ
เอาไปกิน
แกงขี้เหล็กหอนหอมบ่
บริหารซ้ำเขาญาติที่ตะไคร้ก็เลยอยาก แกงตะเวนหมดแล้ว
แกงขี้เหล็กแซ่บ
อ้าว หัวคุณก็
จะไปกินอยู่
ยอดแน่
สบายดีป่ะลูก กินข้าวมาเลย กินข้าวยกคน บอก แกงขี้เหล็ก
ฟ้าของเนาะกำลังเริ่ม
อืม
จะประเข่ง ว่าสารสอนงานไปใส่อยู่
นี่ขวดที่ออกนะมึง
นอกอะไรอย่างขายมันก็เห็ดกัดมันก็ลุยอยู่
เห็นหมดเลยนะ
เห็นเบิดเลย
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยว นั่งลงนั่งลงกินข้าว สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
โอ้ผ่าเลย
เอิ้นเพิ่นเนี่ยมากินข้าวน้ำน้องนิ่มเด้อ
ไม่เอาไม่
เอิ้นป้าลุง
ไม่เอากิน
นะกินข้าวเนาะ
โอ้ยข้าวกินกับมา
ที่รอน ที่รอเนาะ
จีหยอจีหยอ
เอาตีนมันออกเด้อฮะ
กินข้าวพอเนาะ
แต่
คือเขาเห็นขายในรักษามั้ย
มีแต่ปลาเค็งหน่อย
ป้าให้น้ำบ่ ไม่ได้ลงไปไก่นะฮะ
ว่ากูยังกินข้าวอยู่อีกนี่
ว่านั่น เฉยอยู่ กินเลย
ไป ลง แซ่บบ่เนี่ย
แต่
บอก
กินอะไรนะพี่รอน
หยอกินนี่ กินอื่นแล้วก็แหละ
มีตะกดมั้ย
กินแล้วกดมัน
กินหัวกินหัวมัน แกงขี้เหล็ก
ยังถึงได้คน
โอ้ปากจังเลย
จางแกงขี้เหล็ก เนี่ย
จะไปปลาลุง
กินกิโลข้าข้อ
ก็การอยู่การ
ยังถึงได้คนทั้งใจ ก็ ดูหมูว่ะ
เนาะ หัว
ดูว่า คือมีไขมัน
ใครใช่
คนกับเพิ่นประกาศแต่เว้นแต่สมอนเนาะ แต่มาแต่เช้าแต่เสียว
เลิกละ ได้แล้ว กินมาม่ากินให้มันเบิดแล้ว แล้วตู้มันสวยมากเนาะ
กดที่หลัง อร่อย
นักไปยังมันอยากบุบับบุบับ โอ้ย กินข้าว หลอดมันเนาะ ลุกไปกินอะไรดอกมาก่อน นี่หว่า ที่หลอด
ที่เราแซ่บแซ่บ จับเลย
เห็นยังไง ลองกิน
มีขวดเจหล่อมีแกงขี้เหล็ก มีแกงป่า แซ่บอีหลีลงมา แซ่บจนบ่มีคนปากคนตีนบ่ลุง แม่น้องดำไปกุดจิหล่อลุง บ้านทำน้อยเพิ่นนอนลุงเอ้ย นอน
นอนบ่สำบาย
เพิ่นบ่สำบายเพิ่นเป็นหวัดลุงเอ้ย เพิ่นเป็นหวัดเพิ่นเลยนอนแต่เว้น
อืม
ไม่ใช่น้ำมานะคะ
เพิ่น นอนแต่เว้นบ่ลุงเอ้ย ว้าวลวกมาม่า
เอา มันเกิดเด้อเกิดเด้อ
ลวกมาม่าน้องนิ่มบ่ลุงเอ้ย
จะคือมืออื่นได้ไหมเฒ่าเอ้ย คือหายซ้ำ
ลูกมาม่าบ่ลุงเอ้ย
เอามาให้อีหลี
ง่าย
มาม่ามาม่า
อืมมาม่ามาม่า
ว่าเจ้าคือเจ้าเขาบอกกิน
มามามา
อืม
กินน้ำกัน
แม่ ใส่แว่น แว่นนี่เร็วออกไปนะน่ะ
ใช้คนซุ่มนะ
บ่มีคนนะ
มาเด้อมาเด้อ
คนคือบ่มาวะ
นอนหลับปะลุงเอ้ย
อะไร
ครับ
เพิ่นอันน่ะ
มันบ่เบิดได้ไหมคะ
สารเนาะ
แกงเขียด
เพิ่นนอนเพิ่นเป็นหวัดเนาะปะลุง
พอดีลูกคนสิพลาดหัวแตก
เบิ่งตัวจริงนี่ขาวขาวปะลุงเอ้ย
อืม มา
ก็ได้นี่ต่อ
ก็จะเอาให้บ่
จะเอาใหายแล้วสารใหม่บ่
อาชิแม่น นอนเลยครับปะลุงเอ้ย
นี่ยังไหนมาถ่ายเอาคนนอน
ปะลุงวันนี้ก็จะได้สมมาปากวนเลยเนาะเบิ่งคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าทิ้งไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็แบบชมซองน้องดำนะเด็บลุงขอบคุณล่วงหน้าไปแล้ว
มานี่พอกินมาม่าโอ้ย
จะไปดิไปลูก
สบายดี
อืม
เฮ้ยงามเลยกู
มา